ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นน้ำยำน้องต้นหอมนะคะ น้ำยำสำเร็จรูปค่ะ สามารถทานได้เลย เพียงแค่เตรียมวัตถุดิบ อันนี้แค่ทำให้สุกนะคะ กุ้งหมึกหมู หมูหมึกกุ้ง แค่ทำให้สุก แล้วก็เทน้ำยำสำเร็จรูปของเราลงไป เติมผัก เติมอะไรตามชอบ เราชอบทานอะไรก็มาทำให้สุก แล้วก็เติมน้ำยำลงไปได้เลย เดี๋ยวน้องต้นหอมจะสาธิตให้ดูนะคะ
ค่ะ
อ่า ต้นหอมจะยำอะไรดี เล็บมือนางไหมอ่า เอาเล็บมือนางลงไป
นี่เหรอคะ
ใช่ เตรียมวัตถุดิบให้สุกก่อนค่ะ คีบเลยจ้า เอาใส่ให้หมดเลย
ฮะ อาชิ
<laughs> นางชอบ นางชอบทาน
ชอบทำกับข้าวเหรอลูก หนูก็ต้องเรียนโภชนาไปเลย
อ่า อ่าหนึ่งจานพอแค่นี้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็เติมผักค่ะ อ่า ตักผักลงไปเลย อย่างละนิดอย่างละหน่อยเลยจ้ะ ข้าวโพดด้วย หอมด้วย
หัวหอมเหรอ
หัวหอมด้วย นี่เพิ่มสีสันกับมะเขือเทศหน่อย
มะเขือเทศด้วยลูก
จะได้มีหลายสี
มันทับผักด้วย
โอ้ทำไมเยอะจัง อ่า เสร็จแล้วก็ตามด้วย <laughs> อ่า เทน้ำยำลงไปเลยจ้า เปิดได้ไหม เทลงไป พอ อ่า เทน้ำยำลงไปคน
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากัน ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ
แล้วแล้วยังรอเด็ด
อ่า <laughs> คนเสร็จตักใส่จานเลยจ้า อันนี้ที่ต้นหอมทำวันนี้เป็นสูตรผสมปลาร้าค่ะ
อุ้ยแม่ ดูจิกมัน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 จิกอันนี้แล้ว
ใช่ไหมนกนี่สูตรผสมปลาร้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ต้นหอมทำสูตรผสมปลาร้า ตักลงไป ตักลงไป ทำให้สวยงามอ่อนช้อย เหมือนหญิงไทย <laughs> หญิงไทยเรียบร้อย อ่า ตักลงให้หมดเลย ตักใส่จานให้หมด
อืม
ใส่จานให้หมดเลยจ้า
แม่หรอ
ใช่ โอเค อีกชิ้นหนึ่ง
มันเหมือนเท้าไก่
ใช่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทำง่ายมากๆเลย แค่ลวกวัตถุดิบให้สุก ต้มให้สุก เสร็จแล้วก็เทน้ำยำลงไป
ไหนน้ำยำ
คนคนคนแล้วก็ทานได้เลย
ไหนน้ำยำแม่
นี่ไงจ้าน้ำยำ
หนึ่งสอง
โอเค
สาม
อู
นก้นี่ออกนานยังเพิ่งออกไหมลูก
เพิ่งออกค่ะ อันนี้ต้นหอมเทเยอะไปหน่อยค่ะ มือหนักไปหน่อย โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณค่ะ